สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านสวนก็จะพามาปลูก ผักชีนะคะ วันนี้เราจะมาลงเมล็ดผักชีไว้ในเข่งค่ะ ดินนี้ก็เป็นดินเก่า นะคะ เป็นดินเก่าที่เราปลูกผักไปแล้วนะคะ เราก็เติมขี้วัวไปเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะไม่บุบ ไม่ทุบเมล็ดนะคะ เราจะ ลงก้าไว้แบบนี้เลยค่ะทุกคน โรยไปเลยค่ะโรยไปเลย ที่โรยแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะงอกทุกเมล็ดนะคะ อาจจะมีเมล็ดที่ มันไม่งอกก็มีเนาะ หรืองอกมาแล้วก็ตายได้ค่ะ ทุกคนแบบนี้ บ้านสวนก็ซื้อแบบถุงใหญ่มาเลยนะคะ โรยแบบนี้นะคะ บ้านสวนปลูกผักชีมาหลายรอบแล้วนะคะ ทั้งแบบทุบเมล็ดแล้วก็แบบไม่ทุบนะคะ นี่ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากเนาะ ดินค่ะนี้เอาไว้กบหน้าดินนะคะ ก็เป็นดินที่เราคุ้ยมาจากตรงนี้แหละ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กดเขาลงไปนิดหน่อยเนาะ เพื่อเวลาเรารดน้ำนะคะ จะได้ไม่ เมล็ดเขาจะได้ไม่ต้องโผล่ออกมาให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำกันค่ะ นี่ค่ะเมล็ด ผักชีของเรานะคะ ที่เราลงไว้เนาะตอนนี้ก็ได้ประมาณ 7-8 วันแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศแรงค่ะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ ก็ ทำให้เมล็ดผักของเรานะคะ งอก เร็วขึ้นค่ะ